คือพูดง่ายๆมึงต้องลาออกทั้งสองคนนะมึงต้องลาออกอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ จำได้ไหมจำได้ไหมตอนที่ มึงเคยพากันอะไรนะไอ้เด็กกลุ่มหนึ่งเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่งอะที่ไปเต้นสีดาลุยไฟอะไอ้ไปเต้นลิสีดวง ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าไปเต้นลิสีดวง <laughs> ไปเต้นลิสีดวงลุยไฟที่พรรคประชาธิปัตย์จำได้ไหม รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เขายังลาออกเลยเขาออกเลย เขาโดนอย่างนั้นเขาโดนอย่างนั้นเขาโดนอะไรอย่างนั้นแล้วเขาก็ไปแก้แก้ปัญหาที่หลังจากเรื่องคดีคดีความทุกวันนี้ก็โดนตัดสินไปแล้วก็ผิด เห็นเปล่าเขาก็มีความรู้เป็นลูกผู้ชายนะ เขามีความเป็นลูกผู้ชายนะแต่มึงสองคนล่ะเอาดิ เอาดิ กล้าลาออกหรือเปล่ากล้าหรือเปล่าอะโด แล้วบอกว่ามาตรฐานสูงอะโด อะโดเอ้ยกระจอก กูบอกเลย กระจอก จะมาบอกกันมาตรฐานสูงนี่กูบอกเลยกระจอกกระจอกครับ โธ่ เฮ้ยได้ข่าวว่ามีเด็กคนนั้นเด็กคนนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยแต่เมื่อเช้าเห็นอยู่นะ วิโรจน์คุณวิโรจน์สสวิโรจน์ ที่เคยบอกว่าปูอัดเนี่ยรู้จักกันมานานร่วมงานกันมานาน ตอนที่บอกว่าพี่น้องเออชาวจอมทองควรจะเลือกไว้ใช้งานอะไรเนี่ย เคยเห็นคุณวิโรจน์โพสต์นะ จำได้อยู่ในอินสตาแกรมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยคุณวิโรจน์โพสต์ว่าปูอัดร่วมงานกับผมมานาน เหมาะที่จะเป็นสสเป็นของชาวจอมทองอ่ะก็ไปเลือกพี่น้องฝากฝังคุณปูอัดไว้ด้วยเฮ้ย แต่เมื่อเช้ายังเห็นคุณวิโรจน์บอกว่าโพสต์ว่าปูอัดควรลาออกอ้าวชิบหายแล้ว แต่อย่างนี้ครับข้อมูลที่ผมได้มาไอ้คณะกรรมการที่โหวตยี่สิบสองคนที่ให้ปูอัดอยู่ในพรรคก้าวไกลต่อเนี่ยมีสองคนนะมีมีสองคนที่ได้ชื่อมาคือวิโรจน์ กับ อะไรนะไอ้อะไรไอ้ไอ้ อะไรนะพวริตอะ นั่นแหละ สองคนเนี่ย จริงๆ สองคนเนี่ยแหละ ที่เป็นคนโหวตโหวตให้เขาอยู่ต่อ แต่โหวตให้แจ้ออกไปเฮ้ยถ้ามันเป็นเรื่องนี้จริงแม่งโคตรย้อนแย้งเลยนะ ย้อนแย้งนะ ท่านวิโรจน์ ท่านสสวิโรจน์ย้อนแย้งนี่พูดจริง ถ้าข้อมูลอย่างนี้จริงอะคือ โพสต์เช้าตอนเช้าบอกว่าปูอัดต้องลาออก แต่อะไรรู้เปล่า แต่พอตกบ่ายลบโพสต์ เช้าโพสต์ให้ลาออก ตกบ่ายลบโพสต์เสร็จปุ๊บ มามีข้อมูลว่าหนึ่งในยี่สิบสอง คณะกรรมการที่โหวตให้ปูอัดอยู่ต่อก็มีชื่อวิโรจน์กับชื่อไอติมพวลิตอ้าว สรุปว่า ยังไง เอายังไงกันครับ ย้อนแย้งเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้ เช้าบอกลาออกบ่ายจอดำ ข้อมูลใหม่บอกว่าโหวตให้ปูอัดอยู่ต่ออ้าวก้าวไกลมาตรฐานสูงอีกแล้ว คนในก้าวไกลมาตรฐานสูงอีกแล้วเด็กเส้นนี่วา เด็กเส้นนี่วา ปะโท ปกป้องกันอีกแล้ว เขาบอกว่าเป็นเด็กไอติม ไม่ได้พูดอะไรนะ แต่กระแสข่าวเขาบอกว่าเป็นเด็กไอติม แจ้ไม่ใช่เด็กใคร แจ้ก็ยังออกมาแฉเลยคณะกรรมการที่สอบสวนผมเนี่ยสองรอบเนี่ยเหมือนไม่ใส่ใจ เรื่องของเราของผมเลยผมส่งหลักฐานให้หลักฐานให้ ก็เหมือนกับว่าไม่ใส่ใจเรื่องของผม รอบแรกมีเจ้าหน้ากรรมการเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบผมเจ็ดคน ก็ไม่ได้อะไรรอบสอง มาแค่สี่คนคนที่ห้าอีกห้านาทีก่อนจะจบเรื่องก่อนจะจบการสอบสวนค่อยเข้ามาดูค่อยเข้ามาฟังสรุปว่ารอบสองมีแค่ห้าคนรอบแรกมีเจ็ดคนเหมือนไม่ใส่ใจผมเลย แจ้เขาเลยออกมาน้อยเนื้อต่ำใจออกมาแฉสรุปว่าก้าวไกลมาตรฐานสูงมาตรฐานสูงจริงๆ ชิบหาย เอ้าพ่อยกแม่ยกส้มไอ้เหี้ยเหี้ยหางส้มยกหางกันเข้าไปไอ้คุยยกหางเข้าไปไอ้สัตว์ จิตใจพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันวะทำด้วยเหี้ยอะไรกันก่อนไอ้สัตว์ถึงยกย่องคนพวกนี้ไอ้เหี้ย มึงภูมิใจเต็มใจอยากให้ลูกหลานมึงมึงต่อไปเถอะไม่มีใครไปก้าวร่วมงานกับพรรคก้าวไกลหรอกไอ้สัตว์ เหี้ย พวกกูสาบแม่งเลย ไปร่วมงานก้าวไกลเดี๋ยวแม่งคนในก้าวไกลเอากล้วยให้แดกอีกไอ้เหี้ย ใครจะไปร่วมงานด้วยอ่ะพวกมึงยังไง ไอ้พ่อยกแม่ยกก้าวไกลทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกเหี้ยหางส้มเนี่ยมึงยังอวยมึงยังยกชื่นชมกันอีกเหรอ คุย ทุเรศ เหี้ยจริงจิตใจพวกมึงทำด้วยเหี้ยอะไร อ๋อชอบสสรอเขารอ เขามี power เขาน่ารักกรี๊ดกรี๊ดโอ้โหไอ้เหี้ย นี่ไงความมาตรฐานสูงของก้าวไกลนี่แหละความมาตรฐานสูงของก้าวไกลคือหล่อคารมดีวาทกรรมดีมึงดูดิขนาดสสผู้หญิงในพรรคเดียวกันเขายังสะอิดสะเอียนเลยแต่เหี้ยหางส้มแม่งเสือกชอบไอ้คุย เละแท้แล้วพวกมึงอะ อุดมการณ์คนพ่อคนแม่อะไรมึง อุดมการณ์คุกคามทางเพศเหรอ อุดมการณ์ข่าวโลกีเหรอพวกมึงอะ เอาวันนี้ก็ต้องชื่นชมน้องไอ น้องไอด้วยน้องไอก็บอกว่าไม่กิจกรรมแล้วไม่เอาแล้ว น้องไอ้นะสสฝั่งธนสสบางบอนอ่ะก็ชื่นชมมันก็ต้องชื่นชมอ่ะก็เรื่องอย่างนี้ต้องมาพูดแต่มาพูดช้าไปหน่อย ไม่ทำไม่พูดตั้งแต่ตอนแรกแต่พอมีสีดาลุยไฟที่ตึกไทยซัมมิตออกมาพูดกันเยอะเลย เพราะอะไรกันก่อน เรื่องนี้มันต้องไม่ให้เกิดขึ้นเลย พอมีข่าวเรื่องนี้มันต้องสอบสวนอย่างเป็นกิจจลักษณะ แล้วก็แถลงต่อประชาชนนี่มึงปล่อยเวลา สองสาม เดือนจนเกิดกิจกรรมสีดาลุยไฟที่ตึกไทยซัมมิตแล้วมึงถึงค่อยมาแสดงออกกันนี่เหรอไอสัตว์นี่เหรอมาตรฐานสูงนี่เหรอ นี่เหรอบอกว่ามาตรฐานสูง ปะโธ่กระจอกกูว่ากระจอก นี่ จำได้ไหม ยายอะไรนะที่เป็นงูเห่าตอนพรรคอนาคตใหม่อ่ะหรือก้าวไกลเนี่ยยายอะไรนะ ยายอะไรนะที่ทั้งทั้งเหนือเชียงเชียงใหม่เชียงรายอะไรนะ ที่เขาอยู่ไหนนะโอ้กูจำชื่อไม่ได้อีกแล้วเป็นสสที่เป็นงูเห่าอ่ะสีนวลสีนวล ยายสีนวลเนี่ยที่เป็นอดีตสสของพรรค ความแนวทางอะไรเนี่ยพรรคอนาคตใหม่เนี่ยที่เขาเป็นงูเห่าไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะเขาไม่ได้อยากไปยุ่งกับอุดมการณ์หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งมันผิดกฎหมายสสศรีนวลเลยออกเออเลยออกเลยเป็นงูเห่าออกและคนที่อยู่ในนั้นเขาก็ออกก็เพราะเรื่องนี้ กูจะพูดให้ฟัง ก็ไอ้เพราะเรื่องนี้แหละเขาถึงออกกันเขาจะเป็นงูเห่าออกเพราะเขาไม่เห็นด้วย มึงก็ไปโจมตีเขาอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไอ้พวกเรื่องไอ้ก้าวกามไอ้ขยี้กามไอ้พวกเรื่องโลกีอะไรต่างๆมึงเสือกชื่นชอบชื่นชมกันไอ้เหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรกัน เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่กว่าเรื่องสีนวลเป็นงูเห่าซะอีก เขาเป็นงูเห่าเพราะอะไร เพราะเขาไม่อยากไปยุ่งกับแก้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองไง หลายคนด้วยที่เป็นงูเห่าพรรคอนาคตใหม่อ่ะ แล้วงูเห่าก้าวไกลด้วย ที่เขาไม่อยากยุ่งอ่ะ เพราะอุดมการณ์มันเป็นอย่างนั้น อันนี้ไม่ได้เล่นไม่ได้ขยี้นะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่พวกมึงพากันไปลุมถึงลุมลุมลุมด่าเขาดูสภาพเขาดิไปดูเขาดิ มึงเล่นขยี้กันสักเขาไม่มีที่ยืนอ่ะ แต่แค่เขาไม่อยากร่วมหนึ่งหนึ่งสองกับพวกมึงอ่ะ ปะโท นี่แต่พอมาเป็นเรื่องนี้นะ เรื่องหีเรื่องคุยเรื่องแต่ไอสัตว์พวกมึงเงียบกิ๊บ กูกล้าพูดทำไมฮะกูพูดทำไมฮะ มันเหี้ยอะไรเปล่าไอสัตว์ ก็จริงอ่ะเรื่องหีเรื่องแต่อะไรพวกมึงเงียบกิ๊บกันหมดเลยพอยกแม่ยกไว้เรื่องส่วนบุคคล ไปจับเลยถ้าผิดแล้วไปจับเลยเฮ้ยเรื่องคุยกับหีเขายัดกันไม่ผิดกฎหมายไอ้สัตว์แต่มันผิดจริยธรรมไอ้เหี้ย เรื่องคุกคามทางเพศมันผิดจริยธรรม เรื่องคนจะยัดกันมันไม่ผิดกฎหมาย ถ้าเป็นลูกเป็นลูกเป็นเมียตัวเองเนี่ยไม่ผิดกฎหมาย แต่ไปทำเรื่องผิดกับเรื่องลูกมีคนลูกเมียคนอื่นเนี่ยมันผิดกฎหมายไอ้สัตว์ เหี้ย มึงต้องแยกแยะหน่อยบางคนบอกว่าอุ๊ยถ้าเขาผิดจริงก็ไปจับก็เลยสิจับก็เลยสิกูบอกไว้ให้ มันจับมันจับได้ เข้าใจเปล่า ไอ้เรื่องสสไปลวนลามไอ้เรื่องสสอะไรไปทำไม่ดีมีไร กับอ่าคนในพรรคขบคนในกลุ่มอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องคุยกับหี ตำรวจเขาจับไม่ได้หรอกถ้าไม่มีเรื่องแดงออกมา เออถ้ามีการข่มขืนกระทำชำเราอะไรเนี่ยเขาจับแน่ อย่างประชาธิปัตย์โอเคเขาทำอย่างนั้นเขาทำผิดตำรวจก็จับจับเสร็จปุ๊บก็ติดคุกก็ตัดสินไปแล้ว แต่เรื่องคุกคามทางเพศ มันเพิ่งเปิดประเด็นออกมาก็อยู่ที่ว่าผู้เสียหายเขาจะเอาแบบไหน เอามึงก็ต้องเยียวยาเขาไปดิมึงทำจริงหรือไม่จริง ไม่ใช่มาบอกว่ากูเมา เมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องจำไม่ได้ คุกคามเขาไปแล้วไม่รู้ ชวนน้องไปเที่ยวแล้วเอากันแล้วไม่รู้กูเมาอย่างเงี้ยได้เหรอ พอเขาออกเปิดเผยออกเลยหน่อยก็ไม่รู้จำความไม่ได้เมาผมไม่ได้ผิดผมขอโทษที่ออกมาช้าผมขอโทษอย่างงู้นอย่างงี้ก้มโค้งอะไรนู่นโอ้โหไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เรื่อง ถ้ายิ่งเป็นสสด้วยมันยิ่งผิดจริยธรรมขั้นร้ายแรง ร้ายแรงนะ แต่พวกมึงก็บอกว่าไม่ให้ออก ขับออกพอ ไม่ได้ว่าจะเล่นเอาเป็นเอาตาย แต่มันต้องมีสมอง ไม่หน้าด้าน มีคุณธรรม ที่บอกกูบอกว่าให้ลาออกเนี่ย ทำแบบให้สง่าผ่าเผยไอสัตว์พวกมึงไม่ใช่แม่งเฮียอะไรแม่งเอาไม่เอาความถูกต้องเลยเอาแต่ความถูกใจพวกมึงไอ้เฮีย เฮียหางส้มแม่งก็เชียร์กันที่หายไว้ป่วงคุยปกป้องคนอย่างนี้ไอสัตว์ไปอมคุยมันเลยไอ้เฮียแต่มึงจะเป็นขนาดนั้น เอาลูกเอาหลานไปให้มึงคู่เอาลูกเอาหลานเอาเมียพวกมึงเอาลูกพวกมึงนี่นะไปให้แม่งคุกคามกันเลยไอสัตว์ เอาดิมึงกล้ากันหรือเปล่า เฮีย เฮียหางส้มกองเชียร์ด้อมทั้งหลายไอสัตว์มึงลืมตามึงลืมตามึงเปิดหูเปิดตาเปิดใจได้เลยไอ้เหี้ย อะไรที่มันผิดมึงก็ต้องว่าผิด อะไรไม่ถูกต้องมึงก็บอกว่าไม่ถูกต้องเด้มึงจะไปบอกเอาถูกใจมึงได้ยังไง กูถึงบอกไงว่าสีนวลขนาดสีนวลเขาทำผิดแค่นั้นพวกมึงไปย่ำยีไปลุยเขาซะขนาดนั้นอันนี้ก็ต้องขอเอ่ยชื่อ แต่เรื่องอย่างนี้พวกมึงเสือกเงียบกริบกัน เงียบ ไอ้เฮียเฮียจริงๆไงก็บอกเฮียจริงๆไงไม่ใช่เฮียเล่นๆด้วยนะ มันเด็กใคร มันเด็กใคร กูไม่ได้ว่าสอสอสองคนนี่หรอกมึงจะออกหรือไม่ออกมันไม่ออกอยู่แล้ว มันไม่ออกอยู่แล้วแต่กูจะบอกว่าไอ้คนที่เป็น คนที่เป็นหัวหน้าคนที่เป็นลูกพี่มันที่อยู่ในพรรคก้าวไกลเนี่ยมึงต้องสำนึกสำเนียก เหี้ย ไหนบอกว่าพวกมึงซื่อตรงไหนบอกพวกมึงมาตรฐานสูงไหนล่ะไหนล่ะความมาตรฐานสูงของพรรคก้าวไกลไหนกูยังไม่เห็นเลย ฮะสสผู้หญิงตอนแรกที่ไม่มีสีดาลุยไฟที่ตึกไทยสมิตแม่งก็ไม่ออกมาเห่าไม่ออกมาพูดสักตัว พอเป็นอย่างนี้แหมออกมามันโอ้โหเหมือนลิเก ลิเกก้าวไกลเหมือนลิเกชิบหายที่บอกไว้ให้โคตรเหมือนลิเกเลย ไม่ได้มีความจริงใจอะ แม้แต่พวกเดียวกันเองพวกมึงยังไม่มีไม่มีความจริงใจเลยไหนบอกไม่มีเด็กใครเด็กมันไอ้สัตว์ แจ้สสแจ้แม่งไม่มีใครหนุนหลังเลยไอ้สัตว์แม่งโดนขับออกไอ้เหี้ยแต่ปูอัดแม่งเสือกโดนโหวตวิโรจน์ก็โหวตให้อยู่ไอ้เหี้ยไอ้ติมก็โหวตให้อยู่ต่อคือเด็กใครวะกูถามจริงกูเด็กเด็กใครอ้าวมันมีข้อมูลมาอย่างนั้นจริง ถ้าเป็นเรื่องจริงแบบนี้มันโคตรย้อนแย้งไงก็ถึงบอกไงวิโรจน์ตอนเช้าบอกว่า ปูอัดต้องลาออกตอนบ่ายแม่งจอดำ พอตกเย็นข้อมูลใหม่มาอีกปุ๊บสองคนนี้คือหนึ่งในยี่สิบสองคณะกรรมการที่โหวตให้ปูอัดอยู่ต่อโอ้โหแม่งโคตรย้อนแย้ง กูถึงบอกไงถ้าพรรคก้าวไกลมาตรฐานสูงไม่มีข่าวอย่างนี้หรอกไม่มีเรื่องอย่างนี้และถ้าพรรคก้าวไกลแม่งมาตรฐานสูงจริงจะไม่เกิด วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสีดาลุยไฟหน้าตึกไทยซัมมิตเลยแม้แต่น้อยไอ้เหี้ยกูจะบอกไว้ให้ ถ้ามันมาตรฐานสูงจริงอะ แล้ววันนี้ก็เป็นไง แจ้สสแจ้ปาจีนก็มาแฉซะเอาแม่งให้หนัก คือพูดง่ายๆตอกย้ำยิ่งเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาทุกวันทุกวันเรื่องเหี้ยๆเรื่องระยำใจเนี่ยสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยกูบอกไว้เลย คำสาปกูแม่งโคตรศักดิ์สิทธิ์ คำสาปกูแม่งโคตรศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้ามึงก้าวไกลก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล